เช้านี้ในหมู่บ้านเล็กริมป่า จัมโบ้ลาบราดอร์สีทองใส่เสื้อกั๊กสีส้ม เดินเคียงข้างศรีนวลแมวไทยขาวตาฟ้าสะพายผ้าพันคอดอกไม้ ทั้งคู่ดมกลิ่นหญ้า ลมเย็นพัดเบาๆ แสงอ่อนๆส่องผ่านต้นไม้ให้ความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ทันใดนั้น ลมเย็นหอบเสียงประหลาดมาจากป่า ทั้งสองหยุดดูอย่างตั้งใจ ต้นไม้ไหวเบาๆ แสงแดดยามเช้าแตะใบไม้จนดูเหมือนมีเวทมนต์ จัมโบ้กับศรีนวลเหลียวมองอย่างตื่นเต้น หลังพุ่มไม้นา มีลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่งนั่งสั่นกลัว จัมโบ้เดินเข้าไปใกล้อย่างอ่อนโยน ศรีนวลยืนอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัว พ่นเสียงเบาๆ เหมือนจะปลอบ เงาแสงอบอุ่นล้อมรอบทั้งสาม เมื่อท้องฟ้าหยอแสงพระอาทิตย์ตก จัมโบ้และศรีนวลเดินกลับบ้านเคียงกัน ข้างๆกันคือครอบครัวลูกเป็ดที่หายดี ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสุขและเวทมนต์ของหมู่บ้านยามเย็น